นับตั้งแต่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก่อสร้างแล้วเสร็จและเริ่มการเก็บกักน้ำมาตั้งแต่พุทธศักราช 2541 รวมระยะเวลาเกือบ 20 ปีแล้ว ที่เขื่อนแห่งนี้ได้ชุบชีวิตเกษตรกรในเขตจังหวัดลพบุรีและสระบุรีให้รอดพ้นจากความแห้งแล้งในช่วงฤดูแล้ง และภาวะน้ำท่วมปีแล้วปีเล่าในช่วงฤดูฝน ที่สำคัญยังเป็นเครื่องมือในการจัดจราจรน้ำ โดยเป็นจุดพักปริมาณน้ำหลากในช่วงฤดูฝนไม่ให้ไหลมาท่วมกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดขึ้นจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงติดตามสถานการณ์การขาดแคลนน้ำและอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักด้วยความสนพระราชฤทัยและห่วงใยได้พระราชทานพระราชดำรัสเรื่องการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รวมหลายครั้ง ดังความตอนหนึ่งที่ได้มีพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 ว่า ปัญหาเรื่องภัยแล้งนี้ดูจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ หมู่นี้ก็พูดกันอย่างขวัญเสียว่าจะต้องปันส่วนน้ำหรือแม้แต่จะต้องตัดน้ำประปา อันนี้สำหรับกรุงเทพ ฉะนั้นต้องหาทางแก้ไข เพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้วางแผนมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ถ้าหากปฏิบัติตามแผนนั้นๆแล้ว วันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงการขาดแคลนน้ำคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติโครงการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2537 ให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำแม่น้ำป่าสัก โดยการก่อสร้างเป็นเขื่อนดิน ความยาวประมาณ 4,860 เมตร ความจุ 960 ล้านลูกบาศก์เมตร และยังได้พระราชทานแนวทางในการดำเนินโครงการไว้ด้วยว่า ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎร
เขื่อนป่าสักก็ถือว่าเป็นแห่งแรก ที่มีค่าชดเชยพิเศษ อย่างเช่น มีค่าเสียโอกาสครับค่าเสียโอกาสแล้วก็ค่า อะไรอะ ค่าตกใจเขาเรียกว่าค่าตกใจที่ว่า อยู่ๆก็ถูกเวนคืนทำนองเนี้ย แล้วก็มีค่าชดเชยพิเศษเช่น บ้านนึงอาจจะอยู่หลายครอบครัวครับลูกเต้าแต่งงานไปอะไรเนี่ยก็ให้มีพิเศษครับก็ถือว่าการชดเชยของเขื่อนป่าสักเนี่ย มีมูลค่าสูงกว่าทุกเขื่อนที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็เป็นต้นแบบของเขื่อนต่อมาว่าการชดเชยก็จะ ให้ความคุ้มค่า
ตลอดระยะเวลาในการก่อสร้าง 5 ปี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงติดตามความก้าวหน้าในการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด เขื่อนป่าสักก็ก่อสร้างแล้วเสร็จ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อันหมายถึงเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่เก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีต่อมา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ไปทรงเปิดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 จากนั้นเป็นต้นมา เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไม่เพียงเป็นเครื่องมือจัดการน้ำอันมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานกว่า 135,500 ไร่ ในเขตจังหวัดลพบุรีและสระบุรี ให้ทำการเพาะปลูกอย่างได้ผล อันนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี
แต่ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 30 ปีแล้วเนาะช่วงนั้นนะก็มีปัญหาเยอะเพราะว่าเขตนี้ต้องการน้ำฝนอย่างเดียวพอหลังจากนั้นพ.ศ. 2548 เนาะพอดีคลองชลประทานตัดผ่านมาทางนี้ก็ได้ทำนาปรังแล้วก็ บางเจ้าบางรายก็ถมที่ไว้ปลูกผักคนละไร่2ไร่นะฮะตรงนี้ก็ทำทั้งนาทั้งข้าว
เมื่อมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ กอบกับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริที่หลายครอบครัวนำมาปรับใช้ในพื้นที่เพาะปลูกของตัวเอง เป็นผลให้ได้รับผลผลิตการเกษตรที่มากทั้งปริมาณและคุณภาพ
เมื่อก่อนพื้นที่แถวนี้จะแห้งแล้งค่ะ กันดารมาก ไม่มีน้ำทำนาค่ะ การทำนาก็จะอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวอะค่ะ ค่ะ ชาวบ้านก็จะไม่พออยู่พอกินค่ะ แต่พอมีคลองชลประทานของโครงการพระราชดำริมา ก็ทำให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้อะค่ะ
แม้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะก่อสร้างแล้วเสร็จและใช้ประโยชน์ได้แล้ว แต่เนื่องจากลุ่มน้ำป่าสักมีปริมาณน้ำเกินกว่าที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะบริหารจัดการได้ทั้งหมด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2547 ความตอนหนึ่งว่า ควรพิจารณาวางโครงการเก็บกักน้ำตอนบนของลำน้ำสาขาแม่น้ำป่าสักไว้ให้มาก เพื่อใช้ในด้านการเกษตรและป้องกันอุทกภัย เนื่องจากน้ำเหนือเขื่อนป่าสักมีมาก ให้พิจารณาให้เหมาะสม กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กจำนวน 10 แห่ง เพื่อชะลอน้ำก่อนจะไหลเข้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ถึง 180 ล้านลูกบาศก์เมตร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตา เขื่อนแห่งนี้ได้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรให้มีความอยู่ดีกินดี สมดังพระราชฤทัยห่วงใยที่มีต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่า